โอเคครับผมวันนี้มาอยู่ในเกม HON นะครับ วันนี้มี GM ได้จัดกิจกรรมใหม่นะครับ ซึ่งรับอวตารฟรีครับซื้อ รับอวตารฟรีแบบแรๆเลยนะครับ ช่วงนี้ก็คือแบบว่า ในรอบ 10 ปีนะครับ โอ้โห ใช่ไหมไม่ใช่นี่หว่า ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์กิจกรรมไว้ใต้คลิปนะครับ ก็นี่เดี๋ยวผมย่อให้ดู นี่ครับเป็นกิจกรรมแบบที่ 10 ปีที่เราได้เปิดใน ครบ 10 ปีหรือเปล่าครับ นี่ก็คือ นะครับ ก็ดูนะครับ ก็คือแบบมันจะเป็น point นะครับ ก็คือแบบ เนี่ยครับ แบบนี้คือมันจะเป็น point เพื่อเปิดไพ่หรือ เปิดเป็นไพ่อะไม่ใช่เลย ครับ ก็แบบ เราต้องเล่นใน rank นะครับ เล่นใน rank เล่นใน rank 1ตาก็ได้1 point นะครับ ก็ชนะครบ3ครั้งก็ได้เพิ่มอีก2 point นะครับ ก็คือ เริ่มแรกมันจะขึ้นได้1 point นะครับ ก็คือเปิดได้เลยผมก็เปิดได้ดัมเปียนะครับ ชนะไปแล้ว1ตาก็คือ ก็พอแลอยู่ครับตัวนี้ก็แบบ อวตารฟรีครับทุกคนก็คือแบบว่าใครอยากได้ก็มาเล่นกันได้นะครับ ในโหมด rank ในเกม HON เลยนะครับ ก็ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ หรือกด subscribe ผมด้วยนะครับ นี่ครับแต่ผมบอกโหมด rank นี่ครับโหมด rank ครับผมก็ โอเคแค่นี้นะครับบ๊ายบายโอเคครับผมมันยังผมลืมบอกอีกอย่างนึงก็คือแบบ ไอ้3กับ5นี่มันแตกต่างยังไงครับคือแบบอันที่5นี่มันสามารถเลือกสายได้นะครับ เมื่อกี้ผมก็ไปเล่นมาแล้วได้5 point นะครับ คือ ก็นานพอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูแล้วกัน5 point เนี่ยครับ ก็เนี่ย มันจะมีสายให้บอกเลยนะครับปุ๊บ ผมเอา อ๋อนี่กัน โอ้โหผมไม่ ตัวอะไรวะเนี่ย ก็แบบนี้นะครับ มันสามารถเลือกสายได้นะครับ นี่ ก็นี่แหละครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็กดไลค์ผมด้วยคลิปนี้
Comes and goes.